ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึง กระแสข่าวลือในโลกออนไลน์ ซึ่งสื่อมวลชนของอินโดนีเซียได้มีการรายงานข่าวว่า Yamaha อาจจะมีการเปิดตัวรุ่น Aerox โฉมใหม่ที่สนามมันดาลิกาเซอร์กิตประเทศอินโดนีเซีย ในการแข่งขัน MotoGP 2024 สนาม 16 วันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2567 ที่จะมาถึง แฟนคลับของ Yamaha ต้องการทราบครับว่า ข่าวนี้เป็นความจริงหรือไม่ จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก Yamaha ในเมืองไทย ยังไม่มีแผนในการเปิดตัว Aerox 155 รุ่นใหม่ ภายในปีพ.ศ. 2567 นี้อย่างแน่นอนครับ การที่สื่อมวลชนของอินโดนีเซียได้มีการวิเคราะห์ว่า Yamaha อาจจะเปิดตัว Aerox รุ่นใหม่ที่สนามมันดาลิกาในการแข่งขัน MotoGP นั้นก็คงเป็นเพราะว่าในอดีตเมื่อ 8 ปีที่แล้ว Yamaha เปิดตัว Aerox 155 รุ่นแรกที่สนามเซปังเซอร์กิตประเทศอินโดนีเซีย ในการแข่งขัน MotoGP 2016 วันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2559 ซึ่งการเปิดตัวครั้งนั้นเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ Yamaha Motor ได้เชิญสื่อมวลชนจาก 4 ประเทศประกอบไปด้วยอินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย และไทยมาร่วมงานเปิดตัวครั้งนั้น โดยมีรอสซี่เป็นผู้เปิดผ้าคลุมรถใหม่ด้วยตัวเอง ผมจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ดีครับ เพราะว่ามีโอกาสได้ไปร่วมงานเปิดตัว ซึ่งก็ได้สร้างความตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า Aerox 155 มันคือสปอร์ต automatic รุ่นใหม่ที่ถูกเปิดตัวขึ้นมาเพื่อตลาดอาเซียนโดยเฉพาะ มันให้ความเป็นสปอร์ตที่โฉบเฉี่ยวมากกว่า NMAX 155 ในเวลานั้น อย่างไรก็ตาม จากวันนั้นถึงวันนี้กว่า 8 ปีแล้ว สื่อมวลชนของอินโดนีเซียคงจะมีความคาดหวัง อยากให้ Yamaha เปิดตัว Aerox รุ่นใหม่ ที่สนามมันดาลิกาเซอร์กิตในการแข่งขัน MotoGP วันที่ 29 กันยายนที่จะมาถึง ซึ่งผมดูแล้วโอกาสเป็นไปได้มีค่อนข้างน้อยครับ เหตุผลสำคัญก็เป็นเพราะว่า ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2567 Yamaha เพิ่งจะเปิดตัว NMAX Turbo เข้าสู่ตลาดอินโดนีเซียเป็นประเทศแรก ถ้านับเวลาไปถึงวันที่ 29 กันยายน กับการแข่งขัน MotoGP ที่สนามมันดาลิก้านั้น มีระยะห่างเพียงแค่ 3 เดือนครึ่งเท่านั้น ไม่น่าเป็นไปได้ที่ยามาฮ่าจะเร่งเปิดตัว Aerox โฉมใหม่ ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ automatic ที่มีคลาสใกล้เคียงกัน ออกมาแย่งซีนกันเอง ซึ่งดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้ครับ และจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกในยามาฮ่าเมืองไทย ก็ยังไม่มีแผนเปิดตัว Aerox รุ่นใหม่แต่อย่างใด ส่วนปีหน้าจะมีการเปิดตัวหรือไม่นั้น ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ ความจริงแล้วกระแสข่าวลือเกี่ยวกับการพัฒนา Aerox รุ่นใหม่ สื่อมวลชนของอินโดนีเซียได้มีการรายงานข่าวตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ว่าจะมีการเปิดตัว Aerox รุ่นใหม่ เริ่มจากการปล่อยข่าวว่า จะมีการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน และมีการปรับเครื่องยนต์ใหม่ ขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 160 ซีซี เพื่อสู้กับ Honda บางกระแสข่าวก็บอกว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยส่งกำลัง เช่นเดียวกับ Grand Filano Hybrid บางกระแสข่าวก็บอกว่าจะมีดิสเบรกหลัง ซึ่งก็เป็นข่าวลือตลอดทั้งปีเมื่อปีที่แล้ว และผมก็เคยทำคลิปบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า จะไม่มีการเปิดตัว Aerox รุ่นใหม่ ในปีที่แล้วอย่างแน่นอน มาถึงปีนี้ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่า Aerox จะยังไม่มีการเปิดตัวในเมืองไทย ปี 2567 แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่าจะมีการปรับ Aerox ใหม่ ที่สนามมันดาลิก้า วันที่ 29 กันยายนที่จะมาถึงนี้ อย่างมากสุดผมคิดว่าจะเป็นการ minor change ใส่ดิสเบรกหลังมาให้เป็นอย่างมากแค่นั้นเอง ส่วนการปรับโฉมใหม่ ปรับเครื่องยนต์ใหม่ ต้องรอต่อไป ไปลุ้นกันที่ปีหน้าครับ